สวัสดีครับ ผมกฤษ แจ้งจรัสนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท MYR Cosmetics Solution นี่คือตำแหน่งการทำงานปัจจุบันของผม และผมยังมีตำแหน่งอื่นทางด้านสังคม เช่น เป็นกรรมการสมาคมผู้ผลิตเครื่องสำอางไทย เป็นกรรมการกลุ่มอุตสาหกรรมเครื่องสำอางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย และเป็นประธานกลุ่มพิเศษพัฒน์โครงการเกษตรแปรรูป และยังเป็นรองประธานปริญญาเอกของมหาวิทยาลัยรามคำแหงรุ่นที่ 16 ครับสำหรับงานด้านอื่นๆของผมนะครับ ผมก็จะเป็นอาจารย์พิเศษตามมหาวิทยาลัย ผมยังเป็นวิทยากรนะครับให้หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ในเรื่องของการบริหารสุขภาพความงาม การจัดการและการตลาดรวมถึงการสร้างนวัตกรรมนะครับ เป็นการสอนให้กับ SME และก็วิสาหกิจชุมชนให้รู้จักพัฒนาตนเอง และก็เข้มแข็งได้มากขึ้นสำหรับนวัตกรรมที่ผมทำอยู่ณปัจจุบันนี้เนื่องจากว่าผมเป็นโรงงานรับผลิตเครื่องสำอางอดีตนั้นนะครับ โดยส่วนใหญ่เราต้องนำวัตถุดิบมาจากต่างประเทศเกือบ 100% ตอนนี้ผมเห็นคุณค่าของสมุนไพรไทย เพราะว่าผมได้ศึกษาทางด้าน cosmetic science ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงดังนั้นผมเห็นคุณค่าตรงนี้ ผมจึงนำสมุนไพรต่างๆ มากมายมาสร้างนวัตกรรม รวมถึงมีงานวิจัยต่างๆ ที่ผมทำขึ้นเกือบ 20 รายการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาวเครือขาวกาวเครือแดง หรือว่าจะเป็นใบยะนางใบหมี่ หรือว่าสารส้มต่างๆ ผมนำสิ่งตรงนี้นะครับมาสร้างมูลค่าเพิ่ม เพื่อที่จะให้คนไทยตระหนักนะครับ รู้จักการใช้สมุนไพรไทย รวมถึงให้เห็นคุณค่าของสมุนไพรไทยว่าสามารถสร้างนวัตกรรมทางเครื่องสำอาง ให้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ความรู้ใหม่กระบวนการใหม่ทำสิ่งที่คนเคยลืมคิดมาสร้างสิ่งใหม่ และให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจและสังคม เศรษฐกิจคือสินค้าสามารถขายได้ด้วยตัวเอง คือสามารถขายได้ในประเทศ และอีกอย่างหนึ่งเมื่อสมุนไพรไทยเป็นที่ยอมรับมากขึ้น เกษตรกรต่างๆ ก็มีรายได้ สามารถเลี้ยงตัวเอง แล้วก็เลี้ยงชุมชนได้ครับสำหรับกระบวนการสร้างนวัตกรรมของผมเกิดขึ้นจากการที่มีการศึกษาครับ อย่างเช่น ผมสนใจเรื่องสมุนไพรไทย ผมก็มีการศึกษาเรื่องสมุนไพรแบบเชิงลึกว่าสมุนไพรตัวไหนสามารถที่จะประยุกต์ใช้ในเครื่องสำอางได้ เสร็จแล้วนะครับก็ผนวกกับการเรื่องของการสร้างนวัตกรรมตรงนี้นะครับ เราเอาเรื่องของทรายมาบวกกับนวัตกรรม เอามารวมกันเสร็จแล้ว เราก็เกิดการ brainstorming ว่าเราจะสร้างอะไรให้กับคุณค่า เช่นตัวนี้คือใบย่านาง เรานำความรู้ทางด้านสมุนไพรบวกนวัตกรรมสุดท้ายปุ๊บก็กลายเป็นสินค้าใหม่ เช่น เราเอาใบยะนางเรารู้ว่าใบยะนางมีฤทธิ์ในเรื่องของ anti bacteria และช่วงนี้ก็เรื่องของการดีท็อกเราจึงนำใบยะนางนะครับมาทำเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวใต้วงแขน ไม่ว่าจะเป็นตัวเจลทาระงับกลิ่นหรือว่าเป็นมาสก์หรือว่าเป็นโทนเนอร์นะครับ ซึ่งเนี้ยถือว่าเป็นสินค้าใหม่ ซึ่งไม่มีในท้องตลาดสำหรับนวัตกรรมที่ผมสร้างขึ้น ผมมองว่ามันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ และเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมเนื่องจากว่าหนึ่งผมนำสมุนไพรที่มีอยู่ในประเทศไทยเนี้ยครับนะครับทำมาเพื่อที่จะให้เกิดมูลค่า คือ เราช่วยในเรื่องของการลดการนำเข้า พึ่งพาวัตถุดิบในประเทศทำให้เงินทุกอย่างครับมีการหมุนเวียนในประเทศ มีการใช้ในประเทศเองและอีกอย่างหนึ่งเกษตรกรเองก็มีรายได้พอเขามีรายได้มากขึ้นเขาก็มีการจับจ่ายใช้สอย มีอำนาจซื้อนะครับทำให้เศรษฐกิจภายในประเทศดีขึ้นโดยอัตโนมัติ และอีกอย่างหนึ่งเป็นการปลูกฝังให้คนอื่นๆ หรือว่าโรงงานผลิตคนอื่น หรือว่าแบรนด์เครื่องสำอางอื่นๆมาตระหนักใช้สมุนไพรไทย ซึ่งมีคุณค่ามากมายในประเทศไทย ดังนั้นนะครับอยากให้คุณตระหนักว่าสมุนไพรที่มีอยู่ในประเทศไทย สามารถสร้างนวัตกรรมเป็นเครื่องสำอางได้หลากหลายรูปแบบ เรามีสมุนไพรในประเทศไทยเยอะมากครับ ไม่ว่าจะเป็นจากพืชจากสัตว์และก็จากแร่ธาตุดังนั้นอยากให้คนนะครับ หันมาสร้างนวัตกรรมใหม่ โดยใช้สมุนไพรไทยที่มีอยู่ในประเทศไทย ลดการนำเข้า แล้วก็พึ่งพา วัตถุดิบที่มีอยู่ในประเทศไทยครับดังนั้นผมจึงขอฝากไว้ตรงนี้นะครับ ขอบคุณครับ